จัดให้อีกแล้วนะครับกับทีเด็ดรถบ้านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Camry Extremo นะครับ ปี 2015 นะครับพวงมาลัย Full Multi Cruise Control ปุ่ม Push Start เกียร์ขั้นบันได Wireless Charge หน้าจอ Navi นะครับเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ คันนี้เพิ่งมาเลยเมื่อเช้านะครับ ใครที่ต้องการตัว Camry Extremo นะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคัน นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สุดแน่นอนนะครับ รถบ้านซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้า 2 จุด ซ้ายขวา เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด นะครับ คันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ ราคา 500,000นะครับ 99,000 บาท สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้ผมเนทอโต้จัดทีเด็ดรถบ้านให้เลย นะครับ รถเพิ่ง import มาเมื่อเช้านะ ซื้อเข้ามาพร้อมหัวเดี่ยว สองคันนี้เป็นรถบ้านซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับ เดี๋ยวแซงก่อน หัวเดี่ยวคันนั้น190,000นะ ซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับ รถปี 11 เป็นวีโก้แชมป์หัวเดี่ยวพร้อมตู้นะครับเมตร80นะ เดี๋ยวมาต่อ Toyota Camry คันนี้ก่อน นะครับ ต้องบอกว่าสวยมาก รถเป็นปี 2015 นะครับ รถป้ายแดงมือเดียวสีขาวมุก นับชุดแต่ง Extremo รอบคันนะครับ คันนี้เป็น 2.0G Extremo หัวฉีด D4S นะครับ ราคาเสนอขาย นะครับ 579,000 บาท รถเลขไมล์130,000นะครับ ซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับ ดูด้านหน้าแน่นอนรู้เลยว่า Extremo นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกแล้วก็ชุดแต่ง นะ ตรงที่ครอบ เซ็นเซอร์เนี่ย ตรงที่ครอบเซ็นเซอร์เห็นไหมเห็นโทนสีไหมแล้วปกติ Camry โฉมนี้นะ ตรงนี้จะเป็นสีอื่น เป็นโครเมียม เป็นสีดำนะเฉพาะ Extremo จะเป็นแบบนี้ ครับ สีจะออกน้ำตาลน้ำตาลเทาๆนิดนึงนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเลย รถสวยๆนะครับ 579,000 บาทนะครับ ของร้อนๆแบบนี้นะครับมาก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ ยางเบิกใหม่ นะครับ Bridgestone ปี 22 นะครับ ผมบอกเลยว่าใช้ได้อีกยาวนะ ชุดกันชนแนบสนิทนะครับ สเกิร์ตก็ใส่กันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ two tone Extremo นะครับล้อแม็กตรงรุ่น two tone Extremo นะครับ 21555 R17 นะครับ ยางเป็น Bridgestone นะครับ Bodanza ปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 24 ยางปลายปี นะเครื่องยนต์เป็น VVT-iW นะครับ หัวฉีดเป็น D4S นะครับ แล้วก็ชุดแต่งแท้นะครับ Extremo นะ มีโลโก้อยู่นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มี blind spot มีไฟเลี้ยวให้ นะครับ กระจกเดิมนะ ทุกบานสำหรับรถคันนี้ กระจกเดิมทุกบาน ภาษีไม่ขาด นะครับ มียอนะ มียอ 67 นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ มี blind spot นะครับ ติดฟิล์มรอบคัน มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ กันสาดก็เป็นแบบพิเศษของศูนย์โตโยต้าเลย นะครับ แบบนี้เนาะคันนี้คือ Toyota Camry นะครับ 2.0G Extremo ถ้าใครสนใจ นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ รถสวยๆ แบบนี้รอ FC อยู่ นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ล้อแม็กตรงรุ่น two-tone นะครับ ชุดแต่งแท้รอบคันนะครับมันดีตรงที่ว่ามันซื้อเงินสดไม่มี VAT เพราะว่ามันเป็นรถบ้าน นะครับ จบไปเลย 579 นะ ขอค่าโอน 5,000 จบเลย นะ 579 ได้ Extremo ไมล์130,000นะครับ คันนี้มีตำหนินิดเดียวคือไฟท้าย นะตรงไฟถอยอะหลอดมันแตก นะครับหลอดแตกนิดนึงแค่นั้นเองนะแต่ผมพาไปดูนะครับชุดกันชนด้านท้ายนะครับสเกิร์ตตรงรุ่นนะครับเซ็นเซอร์4จุดนะครับ diffuser ครบนะครับปลายท่อคู่แน่นอน Extremo นะครับปลายท่อคู่ นะครับ โลโก้ครบๆนะครับ Camry นะแล้วก็มี ducktail มาให้นิดนึง นะตรงนี้เป็น ducktail นะครับ 2.0 ตัว G นะครับหัวฉีด D4S นะครับ Extremo นะมี ducktail ให้นิดนึงนี่มีตำหนิตรงนี้ นะตรงนี้แตก เดี๋ยวเราเบิกชิ้นนี้ ทั้งชิ้นกับไฟดวงนี้นะเบิกสูตรให้เลยนะครับสบายใจ นะหายห่วงแน่นอน นะกับรถบ้านป้ายแดงมือเดียวแบบนี้ห้องเก็บสัมภาระตามสไตล์ Camry อยู่แล้ว นะครับกว้างขวาง นะกว้างขวางไม่ต้องพูดถึงนะกว้างมากแล้วก็สามารถเอื้อมมือจากตรงนั้นมาหยิบของได้ นะครับแล้วก็ พวกอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดนะครับหูลาก ตัวถอดล้อแม่แรงตัวปั่นแม่แรง นะครับแล้วก็ล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ Extremo แบบนี้ นะโครงสร้างด้านท้ายนะครับเดิม นะนี่ รอยต่อทุกอย่างเดิมครบหมด นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับคันนี้ชัดเจน นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับใครต้องการนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้บนคลิป นะครับ นะกับผมนะครับเนสออโต้นะครับรถสวยนะการันตีคุณภาพนะครับทุกคันรับประกันตลอดอายุการใช้งาน นะครับดูนะดูภายใน Camry ก่อนรถมาเมื่อเช้า นะครับรถมาเมื่อเช้าเราสารภาพเลยว่าเรายังไม่ได้ล้าง นะครับยังมีขี้ไคลอยู่เลยนะตรง scuff plate นะครับเดี๋ยวเราจัดการทำสปาขัดสีฉวีวรรณนะครับ นะม่านข้างนิรภัยมีให้นะครับม่านข้างนิรภัยมีให้กระจกโตโยต้าแท้ นะม่านข้างนิรภัยนะเป็นแบบนี้ นะครับกระจกนะเป็นไฟฟ้า4บานแต่ว่าเป็นออโต้ทุกบานเลยนะดีมากนะเป็นออโต้ทุกบาน นะครับโครงสร้างนะบางๆกิ๊บๆนะครับ นะเม็ดอาร์คครบๆนะดูได้เลยนะผมให้ดูรอบคันได้เลย นะสวยเนียนๆแบบนี้สวยเนียนๆนะครับรถไม่มีกระทบเลยนะครับประเด็นคือแบบ สวยมากก่อนหน้านี้ก็มี Extremo เข้ามา1คันนะคันนั้นมา3วันไปเลยนะครับคันนี้ก็เป็นอีก1คันนะครับ579,000 บาทราคา drop ลง นะครับเบาะเป็นสีดำมีม่านหลังไฟฟ้าอยู่ด้านหลัง นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าอยู่ด้านหลังนะครับที่เท้าแขนมีให้นะเป็นสีดำ นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้2จุด นะตรงนี้ก็เปิดไปหยิบของ ตามปกติที่ผมบอก นะครับสะดวกสบายนะสำหรับใครที่อยากใช้รถหรูผู้บริหารฟรีดาวน์ผ่อน10,000นะครับราคา579มีแอร์หลังให้เรียบร้อย นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หลังคานะไม่มีคราบอะไรเลย หลังคาใหม่มาก นะครับคันนี้ได้เป็นปี 15 นะครับนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าได้ปี 15 รถสวยๆนะครับ แผงประตูนะเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปครึ่งหนึ่งที่เหลือหุ้มหนังสังเคราะห์หมดเลย นะสวยมากแล้วก็เป็นลายไม้ กระจกเป็นออโต้ นะครับซอกประตูไม่ต้องพูดถึง นะครับยังไม่ได้ล้างแต่น็อตไม่ขยับนะแต่น็อตไม่ขยับนะดูนะครับแอร์นะครับเป็นออโต้แบบ dual zone หน้าจอเป็น navi นะครับหน้าจอเป็น navi Navigator นะครับเครื่องเสียงเป็น JBL ตรงรุ่น นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับตรงนี้เป็นที่เปิดแอร์หลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก USB outlet แล้วก็เกียร์เป็นแบบขั้นบันได นะครับ PRDNS นะครับแล้วก็ปรับเป็น เกียร์ manual ได้นะครับ wireless charge นะที่ขาดไม่ได้เลยของ Camry นะต้องมีทุกคันต้องมีทุกคัน นะครับปี 2015 แค่นี้ก็สุดแล้วสำหรับใครที่ต้องการปกติ Camry โฉมนี้ราคาอยู่ 6-7 แสนเลยนะครับแต่คันนี้ปี 15 ปี 15 ถึงปี 17 รถโฉมเดียวกัน นะครับผมบอกเลยว่าราคาประหยัดไปเป็นแสนแสนกว่าเลยการันตีเลยคันนี้นะเพราะมันเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวเบาะไฟฟ้าคู่นะครับกระจกออโต้4บานนะครับ central lock มีให้ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับซอกแก้มนะครับซ้ายขวา นะ ไม่เคยแกะนะไม่ต้องดูเลยฝากระโปรงเดิมแน่นอน นะครับพวงมาลัย full multifunction นะครับมาพร้อมระบบ cruise control นะครับตรงนี้เป็น cruise control นะครับล็อกความเร็ว นะปุ่ม push start นะครับ traction control blind spot นะครับ parking sensor มีให้ครบ นะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับระบบเกียร์ paddle shift มีให้ ระบบเกียร์ paddle shift มีให้นะครับหน้าจอเป็น navi แบบนี้ นะครับเดิมๆสวยๆเลขไมล์130,000เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาเลย 062-640-7776 นะครับกับผมเนทอโต้กับเจ้าตัว Toyota Camry Extremo นะผมบอกเลยว่า 2-3 วันมานี้รถเข้าใหม่แบบว่า สวยทุกคัน นะไม่รู้จะเลือกลงคันไหนก่อนดีนะ เปิดฝากระโปรงมาเครื่องยนต์เป็น VVTi นะ W นะหัวฉีด D4S นะมันเป็นฝาสีนี้ นะฝากระโปรงเดิมหมดนะครับเลเบลเม็ดอาร์ครบนะครับอันนี้คือรถก่อนปรับสภาพเราเพิ่งซื้อมานะเขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้านี่เอง นะรถบ้านป้ายแดงมือเดียว นะสวยๆเนียนๆกิ๊บๆฝากระโปรงมีแกะซ่อมนะครับ1จุดนะแจ้งเลยมีแกะซ่อม1จุด นะครับถ้ารับได้ก็โอเค579นะครับรถทุกคันต้องมีการ maintenance นะครับอย่าไปซีเรียส นะครับรถใช้งานนะครับไม่ได้อยู่บนหิ้งนะอาจจะมีบ้างนิดหน่อยอยู่แล้วนะครับนะรถสวยๆเนียนๆนะครับโครงสร้างตัวรถไม่เข้าถึงแน่นอนนะครับฝากระโปรงแกะซ่อมเป็นเรื่องปกตินะครับรถทุกคันทุกบ้านแกะทุกคัน นะมันอยู่ที่การใช้งาน นะครับปกติแค่ ฝากระโปรงบุบนิดนึงเขาถอดเก็บสีละนะครับพวกอู่เคลมประกันส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ นะครับ มีแค่นี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะครับ 2.0 ตัว G Extremo นะครับสีขาวมุกปี 15 579,000 บาทนะครับ